ใหม่ ดาวิกาทำไอจีแตกสวมเกาะอกซีทรูเห็นแล้วใจสั่นมากเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่หุ่นดีมากๆเพราะเจ้าตัวเองก็ชอบเข้าฟิตเนสอยู่เป็นประจำสำหรับใหม่ ดาวิกาโฮเน่หวานใจของลุงเต๋อที่ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ดูจะสวยไปหมดทุกชุดเอวคอดจนน่าอิจฉาเพราะตอนเด็กๆเธอชอบเล่นฮูลาฮูปเอามากๆจนแม่ทนไม่ไหวต้องขโมยไปทิ้งว่าถึงเรื่องเอวเล็กสาวใหม่กับความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามและเอวของเธอนั้นอยู่ที่ยี่สิบสี่เรียกได้ว่าทั้งสวยแถมหุ่นดีมากๆเลยทีเดียวและภาพล่าสุดที่ใหม่ ดาวิกาเธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนั้นต้องบอกเลยว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อยเพราะลุคนี้เธอจัดเต็มมาในชุดเกาะอกสีดำลายลูกไม้และที่แซ่บยิ่งขึ้นไปอีกก็เพราะว่ามันเป็นซีทรูนั่นเองบอกเลยว่าตะลึงกันทั้งไอจีไปเลยงานนี้เต็มสิบเอาไปเลยหนึ่งร้อยคะแนนขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ